อุ้ยอุ้ยทำไมที่รักคนร้ายแบบนี้
กูสั่นเลยนะเนี่ย
ที่รักคิดถึงเขาใช่ไหมสันเนี่ย ที่รักคิดถึงผัวใช่ไหมที่สันเนี่ย
มึงเป็นผัวควาย
ทำไมที่รักพูดแบบนี้ ที่รักอย่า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 ใจร้าย
มึงไม่ต้องมาจับกูอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดก็จะบังเกิดแล้วยิงมึงเลย
เขาผิดไปแล้วเขาผิดไปแล้วที่รัก เขาขอหน่อยที่รักเขาขอหน่อย
มาอย่ามานะ
ที่รักเขาขอโทษ ที่รักเขาขอโทษที่รักเอาเอาเท้าลงอย่าอย่าไฟห้างอย่าแอคอาร์ตสมาร์ทดอท
บ้านกูนะ คนมันตายพูดกันแล้วนะ
ที่รักฟังเขาก่อนนะ
จะถือปืนแอบยิงอะเพื่อนพี่โนดอะ
ที่รัก ฟังเขาก่อนนะ
กูไม่ฟังเลยไอ้ควายดอยนะหี
ที่ที่รักโกรธเขาเนี่ยเพราะเขาลืมฟันปลอมให้ที่รักใช่ไหม
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้นะเหี้ย
ที่รักเขาขอโทษ ที่รักให้โปรดยกโทษ
เย้ พระสงฆ์พูดเลยคนจะแอบมันยิงมันนะมาโนดก็รู้เรื่องนะ
ที่รัก ขอกอดหน่อยได้ไหม
มึงไปกอดควายนู่น
ก็ต้องกอดที่รักไงมานิดเดียว อย่าแทงเขานะ
กูนั่งเฉยๆกูสวดนะ
ขอขอโทษเขาขอโทษ
อือ สัตว์
อย่าด่าคาดิเรานึกถึงที่เราเราเจอกันวันแรกดิจ้ะ
กูไม่เคยเห็นมึงเลยนะไอ้หน้าไอ้หน้าสักกระเบือ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เดี๋ยวชีวิตจริงคนบ้านใต้เขาพูดกันเลยนะ
ที่รัก เขาขอโทษได้ไหม
เออ
ขอกอดหน่อย
ไม่ต้องมาพูดถึงนี้หรอก
ที่รักทองที่รักหายไปไหน
ไอ้สัตว์
ที่รักนี่ไง
เหมือนได้จังหวะ
ที่รัก
มึงไปพูดกับควายนู่น
ของที่รักใช่ไหม ที่รัก ที่รักเขาเอามาคืนแล้ว
พระจ๋าขอดัดแปลงอีตัวเหี้ยนี้ด้วยเถิด
กูมั่นแล้วมาที่รักเขาจะใส่แหวนให้ ที่รัก
เอามามามาใส่ใส่
โอ้ที่รักยอมเลยนะฮะ อืม ที่รักให้อภัยเขายัง
อืม
ให้อภัยนะโอเคขอโทษนะที่รักขอโทษนะขอโทษนะจ๊ะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
ที่รักอย่าพูดมากเลย
ก็จะพูดความจริงอ่ะ
ที่รักอย่าเพิ่งพูด ที่รักแปรงฟันอย่างเนี้ย ที่รักได้เวลาชุบไปแล้วที่รัก
ไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะ
ของของที่รักไงไม่เอาเหรอ
ไม่ใช่ละ
เอาทิ้งนะ
ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะในบ้านนี้ก็เป็นความจริงในบ้านนี่
แล้วเอาหรือเปล่า
ก็วางไว้เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เอากัน
งั้นก็เอาไปเอาไปขายนะ
พูดอย่างนี้ก็คือไอ้เหี้ยพูด
เอา งั้นเขาเอาคืนแล้ว ยกโทษให้เขายังล่ะ
เออเออ
ขอกอดหน่อย
ไม่ต้องกอด
ต้องกอด
กอดควายนู่น
มาขอใส่ให้หน่อย
ไม่ใส่แล้ว
แต่มันหนักมันหนักคอเหรอ มันแพ้ใช่ไหม
พี่ก็พูดปากดี
อ่ะตรงนี้อันนี้ใส่
อะไรอ่ะ
ข้อมือ
ใส่น้ำหนักคอ
หนักคอแล้วไม่ใส่มา
อืม
อยากได้แล้วหนักคอ
หนักคอตรงนี้
คนที่หัวเราะอย่างนี้นะ
เออใครหัวเราะวะ
พระพูดไม่ใช่สิ่งที่แท้จริงในบ้านนะ
เฮ้ยมึงหัวเราะ รัตนาได้ไงวะ
เป็นความฝัน
ด่าเลยด่าไอ้พวกเหี้ยนี่
พระสงฆ์เอาตีนกระทืบเลยอ่ะ
ไม่กลัวหรอกก็มาดิครับ
นั่นแหละมึงไม่ต้องกลัวละ
ไม่กลัวหรอก
เขาทำความจริงอ่ะ
เออ
มาดิ
เออ
คนบ้านใต้เขาก็พูดกัน
ก็มาดิครับ
เออ
ไอทีไอทีไอทีมาดิครับ
เดี๋ยวก่อนดิ
ใส่ไว้ให้หมดหนักคอก็ต้องใส่ไว้
มึงในปากควายหน้าควาย
รู้ไหมใครเนี่ย
พระสงฆ์ก็จะให้ตายเร็ว
รู้ไหมว่าใครนี่ทนายไพศาลนะ
นี่แหละ พระสงฆ์เขาพูดแล้วก็ส้นตีนกระทืบเลย
ไม่กลัวหรอกพระที่ไหนพระที่ไหนไปเรียกมาปะ
นี่วัดกวนสิ
ก็เรียกมาดิวัดไหนเดี๋ยวระเบิดวัดหมดอะ
พูด พูดอะไรเกรงใจทนายเขาบ้างนะ
ปากมึงไม่ใช่ไอ้สัตว์
พูดอะไรเกรงใจทนายมั่ง
ดำเนินคดีนะ ดำเนินคดีนะ <laughs> ขอขอแต่งงาน
อย่าปวด
ยังไม่ได้จับเลย
พยานรัก
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็จะมามาโดนใจแล้ว
เอามือออกดิ
แหมมาตีเราอย่างนี้นะ
เอาก็ตบจูบไง
ไอ้สัตว์
เจ้าสาวจะยอมรับเจ้าบ่าวเป็นสามีหรือไม่
เดี๋ยวพี่โนดมา พี่ศักนินมาความจริง
ฟังดิเนี่ยบาทหลวงพูดอยู่เนี่ย
มึงไม่บาดหลวงก็คือควายหลวงอ่ะ
เจ้าสาวจะรับเจ้าบ่าวเป็นสามีหรือไม่
ไอ้สัตว์
อ้าวสามีจะรับเจ้าสาวเป็นภรรยาตลอดไปไหม
ก็เสียทองไปแล้วว่ะ
เอ้ารับไหมเนี่ยให้เขาให้ทองแล้วเนี่ย
ไอ้หน้าควายอีหน้าควายนะมันดำเนินเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวคนก็จะแอบยิงพี่โนดเป็นตำรวจก็บอกจะมากันเยอะนะ
พูดดีๆเดี๋ยวพระจะลงโทษอย่างหนักนะ
ลงโทษมึงเนี่ยไอ้ควาย
ไปแล้วกูไอ้เหี้ย
นี่บาทหลวงนะ
เดี๋ยวบาทหลวง
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านเลยนะ
บาทหลวงก็โดน
ป้าป้า
นี่บาทนี่บาทหลวงนะ
ป้า
บาทหลวงยังโดนเลย
รัตนา
เรียกทำไมล่ะ
หิวข้าวยัง
ยังไม่หิวอ่ะ
ทำไมไม่หิว
ชีวิตบ้านกูเมื่อจริงเมื่อไหร่กันใดนะพระสงฆ์ก็พูดอย่างนี้มารัตนาใจเย็นนะกูอีกมาโนดแล้วจะมากันเยอะเลยตำรวจ
รัตนา ทำอะไร
อืม
โอ้ย
อ้าว
ตายไปเลย
ไม่ง้อเขาเหรอ ง้อเขาก่อน
โอ้ยไม่จับมือกูแรงนะ
ง้อเขาก่อน
น่าหี เดี๋ยวจะตรวจชีวิตจริงเลยพระสงฆ์ให้บทสวดมาแล้วบอกใจเย็นๆคนมันตายจะแอบยิงนะ
เจ็บใจได้ ก่อนหน่อย
กูไม่ก่อนรัก
ยืนก่อนหน่อย
อย่ามาทำอย่างนี้นะ
ยืนขอก่อนหน่อย
กูมีมีดด้วย
ยืนขอก่อนหน่อย
ไอสัตว์มึงไปกอดควายนุ่น
ก็นี่ไง
มึงอะไรเป็นควายนะหีนะควายนะควาย
เอาคืน
อืม
ขอคืน
มึงไม่ใช่ชีวิตอำเภอบันกูเลยนะ
แล้วผมคือใคร
พูดเพราะๆเอาคืนเขาไป เอาคืนเขาเดี๋ยวนี้ ทองของเขา ถ้าเราไม่รับเขาเป็นสามีก็คืนเขาไป
ไอ้ปากต้นตีน
พระจะลงโทษอย่างหนักนะ
ไอ้ปากต้นตีนนี่อย่ามาพูด
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
มึงจะตายเร็วพระสงฆ์พูดกันอย่างนี้งั้นเลย
นี่บาทหลวงแล้วเนี่ย
กูรู้ชีวิตบ้านกูดีอะไรคืออะไรกูเงียบแล้ว
พูดดีๆ ยอมไม่ยอม
พระสงฆ์บอกให้ใจเย็นๆนะผมรู้อะไรหมดแล้วนะ
อ่ะถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอันนั่งอีกดิที่รักนั่งอีกดิ
ก็มาดิครับ
ง่าย
ทำไมใจร้ายแบบนี้อะจ๊ะ
มึงไม่ต้องมาแบงตัวอย่างนี้เลยนะ
แต่งตัวด้วยแต่งตัว
เนี่ยเนี่ยพออากาศเย็นก็เป็นแบบนี้แหละป้า
ไอ้ควายไอ้ควายทั้งหลายพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ไม่เอาไม่เอาอย่าหยาบคายสิจ๊ะ
พระสงฆ์ทำมิสา
อย่าหยาบคายสิจ๊ะ
กูไม่ได้หยาบคายกูพูดความจริงที่พระสงฆ์พูด
อย่าหยาบคายป้าไม่เอา
มึงนี่แหละไอ้ตัวหยาบ
ป้าไม่เอาป้า
อืมจับนิดจับ
ป้าน่ารักนะ
มากันแล้วนะ
หน่อยเล่นตัว
ใครมาทำอะไร
เธอเดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะ
เฮ้ยเสียโทรมาอย่าง
อืม
ชีวิตจริงพี่โนดเป็นตำรวจ
ได้โปรดให้อภัยด้วย
ไอ้นี่ให้ตายเลยค่ะ
และตายแล้วเขาจะอยู่กับใครล่ะ
เออมึงกลัวชีวิตจริงกูเป็นคนดีนะไม่ใช่อย่างนี้
ถ้าดีอย่าด่าสิ
มีคนมาแอบยิงนะ
อย่าโกรธเขาสิ
เออไม่โกรธไม่โกรธ
อ่ะกอดหน่อยไม่โกรธกอดหน่อย
กูไม่โกรธ
อ่ะแต่เรียกว่าโกรธอ่ะยกลุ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 ก
เดี๋ยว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 
อะไรนะ
กูจะสาดเลยนะ
เดี๋ยว
สาดเลยถ้ายอมอ่ะ
กูนั่งเฉยๆนะ
ทำไมชอบใช้ความรุนแรงเหรอ หืมเดี๋ยวพระจะลงโทษอย่างหนักนะ
มา กอดหน่อยกอดหน่อย
กูไม่กอด เดี๋ยวคนแถวนี้เนี่ยเขาบอกจะแอบยิงนะเพื่อนพี่โนดพูด
ขอกอดหน่อย
ไปกอดควาย
พี่น้องฟ้าเปลี่ยนเป็นหกล้อ
ขอกอดก่อน
ไอ้สัตว์
เว้ยอย่าอย่าทำร้ายร่างกายกูสินะขอกอดหน่อย
ไอ้แม่เย็ดไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้หน้าด้านไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าหี
เป็นเซตเลย
ทำไมหยาบคายแบบนี้ล่ะ
กูจะให้พี่โนดแอบยิงมึงแล้วชีวิตจริงนี่ไม่ใช่ชีวิตจริง
และถ้ายิงแล้วเธอจะอยู่กับใคร
มึงก็ไปอยู่กับหมาสิ
เธอจะอยู่กับใคร
ไอ้สัตว์กูก็อยู่กับพี่น้องกูอ่ะ
พี่น้องคุณไม่มีแล้ว
อันนี้คือความฝัน
เรามีกันแค่สองคนนะจ๊ะ
ไอ้สัตว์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  นี่แหละชีวิตจริงพระก็จะดำเนินการในบ้านเนี้ย
บัดว่า
ไม่ใช่เลยพระสงฆ์พูด กำลังทำมิสาให้เราเลย
เรียบร้อยต่อไปชีวิตนี้อยู่คนเดียว แฟนเก่าไปแล้ว เราเอาทองเขาไว้ด้วย